สวัสดีครับผมสออัจฉริยะเกษตรยนต์นะครับวันนี้เอา คาวาซากิTJ27 นะครับ มานำเสนอพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เครื่องนี้เป็นเครื่องงานเปิดตู้นะครับ ผมญี่ปุ่นแท้เนาะ ไม่เคยใช้งานในไทยสวยๆครับมาเดี๋ยวให้ดู สติกเกอร์กันก่อน นี่รอบๆครับ ถังน้ำมันยังขาวอยู่เลยนะครับ อันนี้แฮนด์เดิมเนาะ ตอนนี้จะเป็นรหัส บอก สวยๆเลยมาให้ดูช้าๆไม่มีทะลอกครับรับประกัน อันนี้ใบบางหญ้าเดิมหัวแท้ครับลื่นๆมาเดี๋ยวมาฟังเสียงกันดีกว่า เอาละครับขออนุญาตตั้งกล้องก่อนเนาะ นะครับมาฟังเสียงกันติดง่ายครับเปิดสวิตช์ งัดขึ้นครับ ง้าง ขอบคุณครับ